สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12พระธรรมของพระเจ้าได้กล่าวว่า แต่บรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า พี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่วันนี้เราทั้งหลายได้เป็นลูกของพระองค์ผ่านพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ เรานั้นมีพ่อ ชีวิตของเราเปลี่ยนไปนะคะเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ความบาปในชีวิตของเราไม่มีเท่านั้นนะคะพระองค์กำจัดไปแล้ว และพระคุณซ้อนพระคุณอีกข้อหนึ่งก็คือพระเจ้าให้เราเป็นลูกของพระเจ้า เป็นพระพรที่ล้ำค่ามากนะคะพี่น้อง การที่ได้เป็นลูกของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ แม้แต่พ่อในโลกนี้อาจจะทอดทิ้งเราหรือให้ความรักการดูแลเราไม่เต็มที่นะคะ หรือให้คำสัญญาและดูแลเราอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ แต่วันนี้เราทั้งหลายได้เป็นลูกของพระเจ้าค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นฐานะของเราเปลี่ยนไป เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ลูกของพระองค์ควรจะทำหน้าที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ในการดำเนินชีวิตของเราก็มีข้อคิดนะคะพี่น้อง เมื่อพระองค์ปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระแล้วเนี่ย ลูกของพระเจ้าไม่ควรดำเนินชีวิต ที่ อยู่ภายใต้ความบาปนะคะ ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่26ถึงข้อ27ในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าพระองค์สร้างเราตามพระฉายาของพระเจ้า คือความดีงามทั้งสิ้น อยู่ในชีวิตของเราเมื่อพระองค์ระบายลมปราณระบายชีวิตของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราเราควรที่จะเหมือนพระเจ้า แต่ในวันนี้นะคะเมื่อเรามาเป็นลูกพระเจ้าหลายครั้งสิ่งเก่าๆเดิมๆมันก็ยังอยู่ในชีวิตของเราเราก็ไม่ได้สวยงามเหมือนกับที่พระเจ้าทรงสร้าง อาจจะเป็นเพราะว่านะคะสาเหตุมันมีนะคะพี่น้องหลายคนที่มาเชื่อเนี่ยบางครั้งก็ น่ารักไวบางคนก็น่ารักช้าอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะความระยะของการเชื่อพระเจ้าไม่เท่ากันแต่ว่าพระคัมภีร์ได้บอกว่าผู้ที่แสวงหาพระองค์จะได้รับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ผู้ที่มาเชื่อนั้นการรู้เรื่องพระเจ้าก็ มีเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องเรียนรู้จากพระเจ้ามากขึ้นว่าพ่อของเราน่ารักขนาดไหน พระเจ้าที่เราเชื่อนั้นต้องการให้เราเป็นอย่างไรนะคะเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วหมายความว่าชะตาชีวิตของเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงหมดเลยนะคะพี่น้อง ทุกๆอย่างอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้นะคะพี่น้อง เราไม่ควรที่จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ความบาปอีกต่อไป เราควรจะเรียนรู้ว่าชีวิตใหม่ที่พระเจ้าให้เราดำเนินนั้น แผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แล้ว บอกว่าเราเป็นเช่นไร เราก็ต้องมองตัวเองเช่นนั้นนะคะ วันนี้เราถูกสร้างใหม่ เรามีชีวิตใหม่ มุมมองความคิดของเราควรจะเปลี่ยนแปลงใหม่ เมื่อมาเชื่อพระเจ้าเป็นลูกพระเจ้าแล้วนะคะ เราไม่ควรมโนเองว่าพระเจ้าต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ อย่างที่เราคิดนะคะ เราต้องเรียนรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไรจริงๆ และเราเองก็จะได้รับพระพร ได้รับการเลี้ยงดู ได้รับความรักจากพระเจ้า ถ้าจิตใจเราไม่เปลี่ยนแล้ว เราก็ไม่สามารถเปิดใจรับความรักของพระเจ้าได้ ว่าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าที่แสนดีในชีวิตของเราขนาดไหน ขนาดที่เรามาเชื่อนะคะ เราอาจจะเจอปัญหามากมาย แต่ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงเป็นพ่อของเราตลอดเวลา บางครั้งเราอาจจะไม่น่ารัก แต่ว่าให้มั่นใจว่า พระองค์ทรงรักเรา ทันทีที่เรารับเชื่อ และทันทีที่เราทำบาปโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ พระองค์ไม่ได้ตัดเรานะคะ พี่น้อง พระองค์ทรงรักเราเสมอ ในส่วนของเราทุกครั้งที่เราทำบาป เราต้อง ขอโทษพระเจ้า และหันกลับมาหาพระเจ้านะคะ เพื่อชีวิตของเราจะไม่ถูกโจมตี เพื่อชีวิตของเราจะน่ารัก เพื่อชีวิตของเรานั้นจะ อยู่ในครอบครัวของพระเจ้านะคะ เราจะเป็นคนที่แตกต่างจากโลกนี้นะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องให้มีความมั่นใจในความเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์ให้เกียรติและให้ศักดิ์ศรีของพระองค์นั้นมาอยู่ที่เรา วันนี้ขอให้เรามั่นใจเมื่อเราเป็นลูกพระเจ้า ยืนหยัด และกล้าพูดว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า และเราจะดำเนินชีวิตที่แตกต่างให้คนเห็นนะคะ ค่ะในเวลานี้ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าข้าในเวลานี้ ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงยอมรับเราทั้งหลายให้เป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ในเวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เรามีความมั่นใจในความเป็นลูก มั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้า มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเรามีชีวิตใหม่ ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เราเป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่เชื่อฟัง เป็นลูกที่เดินอยู่ในความชอบธรรมในพระองค์ ได้เรียนรู้กฎเกณฑ์ใหม่ๆของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าดีวันดีคืน ขอพระองค์ทรงโปรดได้รับเกียรติในชีวิตของเราทั้งหลาย เราอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน